ลิเวอร์พูลนะครับจ่อไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็เลสเตอร์ซิตี้มีโอกาสตกชั้นในฤดูกาลนี้ครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับย้อนกลับไปในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเกมนัด Monday Night ก็เป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับบุกไปชนะทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ที่ King Power Stadium นะครับสบายๆเลยครับชนะไปสามประตูต่อศูนย์โดยได้สองประตูแรกนะครับขึ้นนำจากเคอร์ติสโจนและก็ลูกที่สามครับฟรีคิกสุดสวยครับจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับยิงโคตรสวยเลยครับนั่นเลยทำให้หลังจบเกมนี้นะครับทีมอย่างลิเวอร์พูลก็สามารถเก็บสามแต้มไปได้นะครับนั่นเลยทำให้ลิเวอร์พูลตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าของตารางเหมือนเดิมนะครับสามสิบหกนัดที่ลงเล่นมีทั้งหมดหกสิบห้าแต้มตอนนี้ตามหลังทีมอันดับที่สามอย่างนิวคาสเซิลและอันดับที่สี่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับแต่ลิเวอร์พูลลงเตะมากกว่าหนึ่งเกมและถ้าเกิดดูจากแต้มณเวลานี้นะครับสำหรับทางลิเวอร์พูลก็มีโอกาสลุ้นได้เลยนะครับในการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเพราะสองเกมหลังจากนี้ไปนะครับลิเวอร์พูลเจอเกมที่ไม่ยากครับเปิดบ้านแอนฟิลด์รับการเยือนทีมแอสตันวิลล่าที่ไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้วนะครับส่วนเกมนัดสุดท้ายครับลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่ซึ่งเซาท์แฮมป์ตันก็ตกชั้นไปแล้วด้วย ส่วนทีมอย่างนิวคาสเซิลนะครับสามเกมหลังจากนี้ไปนะครับก็ถือว่าไม่ง่ายเลยทีเดียวครับเพราะว่าสองเกมหลังจากนี้จะเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คเจอทีมอย่างไบรตันซึ่งมีโอกาสลุ้นไปยุโรปอยู่ครับส่วนอีกหนึ่งเกมเล่นในบ้านจะเจอทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งเลสเตอร์ก็ต้องการสามแต้มในการลุ้นหนีตายครับส่วนเกมนัดสุดท้ายจะบุกไปเยือนทีมอย่างเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโปรแกรมหลังจากนี้ไปอีกสามนัดสุดท้ายของฤดูกาลก็ถือว่าไม่ยากมากครับพวกเขาจะบุกไปเยือนทีมอย่างบอร์นมัธที่ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะครับส่วนอีกสองเกมที่เหลือครับจะเล่นในบ้านเจอเชลซีครับและเกมนัดปิดท้ายฤดูกาลนี้เจอกับทีมอย่างฟูแล่มซึ่งทั้งสามทีมนี้นะครับก็ไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าดูจากโปรแกรมที่เหลือในฤดูกาลนี้นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสลุ้นได้เลยทีเดียวนะครับในการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับส่วนทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้พ่ายแพ้กับลิเวอร์พูลไปศูนย์ต่อสามครับทำให้เลสเตอร์ตอนนี้ร่วงมาอยู่ในอันดับที่สิบเก้าของตารางเป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับและในเวลานี้นะครับโซนท้ายตารางครับที่ลุ้นหนีตายกันมีตั้งแต่ทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมอันดับที่สิบห้านะครับทีมอันดับที่สิบหกอย่างฟอเรสต์อันดับที่สิบเจ็ดอย่างเอเวอร์ตันสิบแปดอย่างลีดยูไนเต็ดและอันดับที่สิบเก้าอย่างเลสเตอร์ซิตี้ลุ้นกันถึงห้าทีมด้วยกันนะครับจากโปรแกรมสองเกมสุดท้ายของฤดูกาลครับ และนี่แหละครับก็คือโปรแกรมสองเกมสุดท้ายของฤดูกาลนะครับของโซนหนีตายนะครับไล่ตั้งแต่ทีมอย่างเวสต์แฮมครับทีมอย่างฟอเรสต์ทีมอย่างเอเวอร์ตันทีมอย่างลีดยูไนเต็ดและก็ทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งถ้าเกิดดูจากโปรแกรมของทั้งห้าทีมแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยทีเดียวนะครับสำหรับทีมอย่างเลสเตอร์ที่จะพลิกสถานการณ์ในการอยู่รอดของฤดูกาลนี้นะครับเพราะพวกเขาจะต้องบุกไปเยือนทีมอย่างนิวคาสเซิลซึ่งยังคงลุ้น top four อยู่แล้วก็เกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับเล่นในบ้านเจอกับเวสต์แฮมซึ่งเป็นการลุ้นหนีตายกันโดยตรงด้วยครับ ก็เป็นสถานการณ์ที่ต้องมาลุ้นกันแล้วครับสำหรับแฟนของเลสเตอร์ว่าเลสเตอร์จะอยู่รอดได้หรือเปล่าในฤดูกาลนี้ครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดว่าลิเวอร์พูลจะได้ไป UCL ไหมคิดว่าเลสเตอร์จะรอดตกชั้นไหมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ